สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง วันที่ยึดตามแมปตะวันตกค่ะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram และ ไลน์ แอด อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่งนะคะ เอาละเปิดดวงความรักราศีตุล ประจำเดือนกันยายนเรามาดูกันว่าเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ Make the effort Wow engagement แหมเรียกได้ว่าคนโสดมีเฮนะ ราศีตุลน่ะมีเกณฑ์ว่าจะได้เรียนรู้ดูใจสานสัมพันธ์ได้พบรักกับคนใกล้ตัวก็ได้ หรือคนใกล้ตัวนำพาความรักมาให้ ความรักที่มีอยู่นะคะ อาจจะถึงขั้นมีคอมมิตเมนต์มั่นหมายก็ได้ ในเดือนกันยายนอาจจะมีสัญญาณดีๆเหล่านี้เกิดขึ้น เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในทุกๆสถานะกันเลยนะคะ ว่าในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้างแหม romantic feeling นะเดือนกันยายนเนี้ยบางท่านมีเกณฑ์ได้สวีทหวานกับคนของคุณ หรือว่าได้สมหวังกับคนที่คุณรอคอยได้พบคนที่ใช่นะคะ เอาละ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เปิดดวงความรักราศีตุลค่ะ เปิดดวงความรัก ราศีตุล Energy หลักเป็น Four of Cups ว่าด้วยเรื่องของการตัดสินใจเลือกนะคะ เอาละ Energy ด้านหลังว่าด้วยเรื่องของการเริ่มต้น เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ คู่ที่เป็นประเด็นในช่วงเวลานี้เนี่ยเหมือนคุณทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์นะ อาจจะไม่ได้สื่อสารกันหรือว่ายุติความสัมพันธ์มานานนะคะ เกินกว่าหกเดือนแล้วล่ะนะ อาจจะเกือบเกือบถึงเก้าเดือนแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ตัวคุณมีความรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ ทั้งที่ใจยังคิดถึงนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันยังคงวนเวียนอยู่ในความรู้สึกในห้วงคำหนึ่ง คนคนนี้คุณอาจจะเคยถึงขั้นมั่นหมายมีคอมมิตเมนต์ด้วยกันด้วยซ้ำไปนะคะ แต่มันไปต่อด้วยกันไม่ได้ Energy อาจจะเกิดจากสุขภาพนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีปัญหาด้านสุขภาพนะ แล้วก็ด้วยเรื่องของสถานการณ์มันยากลำบากต่อการเดินทางไปมาหาสู่กัน ถ้าเป็น long distance ไม่ตัวเขาก็ตัวคุณอาจจะประสบปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะโฮรักระยะทางไกลได้นั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยยุติลง ทีนี้เนี่ย energy ตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันคงจะไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ มันสุดทางอยู่แค่นี้แล้วนะคะ แม้ว่าจะคิดถึงยังไงก็ตาม คุณก็ต้องพยายามที่จะเคลียร์ energy แล้วก็ก้าวต่อไป ที่ตัวเขาเนี่ยคิดถึงคุณทุกวันนะคะ รู้สึกผิด รู้สึกผิดหวังด้วย ถ้าคุณเป็นฝ่ายกระทำเขา เขารู้สึกผิดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ผิดหวังในความรักครั้งนี้มากๆ เสียใจ เสียดายเวลาแบบนี้เลยนะ หรืออาจจะสลับกันถ้าเขาเป็นฝ่ายทำคุณนะ Energy ออกมาบอกว่าเขามีความคาดหวังว่า คุณอาจเขามีความคาดหวังว่าในสักวันหนึ่งเขาจะสามารถที่จะ กลับมาขอโทษคุณได้นะ แม้ว่าจะไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แต่ว่าแค่ขอโทษก็ยังดี หรือเขาอาจจะรอคอยคำขอโทษจากคุณอยู่นะ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ ออกเหงาๆหน่อยนะ ออกแนวเศร้าๆหน่อยนะ ราศีตุลนะ สำหรับคู่ที่เป็นประเด็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ Energy หลักออกมาบอกแล้วว่าการตัดสินใจเลือกนะคะ ในครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขา มองดูทรงแล้วตัวคุณก็คงยังไม่ take action ตัวเขาก็คงยังไม่ take action และในเร็ววันนี้นะคะ ไม่ตัวคุณก็ตัวเขา หรืออาจจะทั้งคู่เลย อาจจะตัดสินใจที่จะ move on ก้าวต่อไป แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ มองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะ คุณมีเกณฑ์การที่ได้เริ่มต้นนะ อะไรใหม่ๆในชีวิตก็เป็นไปได้นะ แต่ถามว่า outcome มีเกณฑ์ว่าเขาอยากที่จะกลับมาไหม ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายทำคุณเขากลับนะคะเขากลับมาขอโทษแล้วก็มองดูโอกาสว่าจะเป็นไปได้สักแค่ไหนอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยๆนะคะกลับมาดึงความรู้สึกเดิมๆให้กลับมาเข้าที่เข้าทางมันอาจจะกลายเป็นความรู้สึกที่ดีได้เหมือนเดิม แต่ถ้าในกรณีที่คุณไปทำเขาเจ็บนะถ้าคุณไปทำเขาบอกเลยว่ายากเหมือนกันนะเพราะว่าเขาอาจจะตัดสินใจที่จะพยายาม move on แม้ว่ามันจะยากตอนนี้เขา move เป็นวงกลมอยู่มันยากแต่ไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหนผู้อ่านมองดูว่า คุณต้องใช้เวลาง้อนานมากกว่าที่เขาจะกลับ นะถ้ากลับมาก็ถ้าจะเป็นไปได้ก็คืออ่าให้เข้าไปในลักษณะเป็นกัลยาณมิตรก่อนก็ได้เป็นเพื่อนกันก่อนนะแล้วก็ค่อยให้ให้ให้เขาค่อยๆลืมเลือนความเจ็บแล้วก็มาก่อร่างสร้างความรู้สึกกันใหม่อันเนี้ยเป็นไปได้สตอรี่นี้มันยังไม่จบแต่มันยังไปต่อยังไงเนี่ย ผู้อ่านมองดูว่า ถ้าคุณเป็นฝ่ายทำเขาอ่ะอย่างที่ผู้อ่านบอกคุณต้องเป็นฝ่าย take action นะแล้วรอดูสถานการณ์ถ้าเขา ignore เขาเงียบนั่นหมายความว่าเขาไม่อยากไปต่อก็ให้พอได้เลย แต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายทำคุณเขาจะกลับมาขอโทษนะคะแล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าขอเป็นเพื่อนก็ยังดีอ่ะทำให้คุณรู้สึกค่อยๆวางใจแล้วก็ค่อยๆก่อร่างสร้างความรู้สึกกันขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะ มาถึงคุณคนโสดคุณคนโสดเป็นยังไงบ้างเนาะคุณน่าจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องความรักหรือถ้าเข้ามาเนี่ยมันยังไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่ นะคะในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยมันจะเริ่มต้นมีคนที่เข้าตากรรมการนี่เข้ามานะคะ เริ่มมีคนเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ดูใจมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วนะคะ Chariot มันก็คือการจะต้องตัดสินใจเลือกแหละนักรบก็ต้องตัดสินใจเลือกนะคะในระหว่างทางนั่นเอง คุณมีเกณฑ์การจะได้พูดคุยหรือว่าได้ดีลกับคนมากกว่าหนึ่ง vibration นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะจะมีคนเข้ามาให้เลือกค่ะแล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ออกเดทและหนึ่งในนี้อาจจะเป็นคนที่เขาชอบคุณมากๆนะคะอยากจริงจังอยากสานสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นเรียกได้ว่ามั่นหมายเลยทีเดียวนะคะ ก็ค่อยๆใช้เวลาพิจารณาดูใจกันไปใช่เข้าไปต่อถ้าไม่ใช่นะคะก็ขอให้รอจังหวะคนที่ใช่ของคุณได้เข้ามาแต่ว่าเดือนกันยายนนี้คุณจะได้เจอคนที่เขาเรียกได้ว่าชอบคุณมากๆนะอยากที่จะเรียกได้ว่ามองเห็นอนาคต ร่วมกันกับคุณเลยทีเดียวแต่มันสำคัญว่าคุณจะชอบเขาไหมเท่านั้นเองนะคะเวเนจี้ออกมาบอกว่าเดือนกันยายนนี้มีเข้ามาแต่ว่า ฝั่งเขาชอบคุณมากแต่ตัวคุณอาจจะยังไม่ค่อยเต็มร้อยในความรู้สึกแต่ว่าก็สามารถเป็นช่วงเวลาหรือว่าช่วงเดือนที่คุณจะได้เปิดอกเปิดใจนะคะมีคนเข้ามานะคะเอาละค่ะ อืม ลักษณะของเขาเป็นไงเขาน่าที่จะมีอายุน้อยหรือไล่เลี่ยกันกับคุณนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางมาออกเดทด้วยนะ Three of Wands คุณอาจจะเจอผ่านทางช่องทางเว็บเดท date site แล้วล่ะนะ หรือว่า Facebook ไอ จี อะไรก็ตามแต่ว่า เช็คให้ดีนะว่าไม่ใช่สแกมเมอร์แล้วค่อยคุย เดี๋ยวนี้สแกมเมอร์ทางฝั่งเกาหลีเยอะเลย เอารูปดาราเกาหลีมานู่นนี่นั่น เช็คดูให้ดีนะ ตัวตนจริงๆอ่ะเขาไม่ได้เอ่อเรียกได้ว่าโชว์เวอร์ โชว์หล่อเวอร์ หรือว่าโชว์รวยเวอร์หรอกนะคะ แล้วเขาก็จะไม่มาหวานแหวว แล้วก็เขาจะไม่มาชวนคุณลงทุนลงเงินอะไรนะคะ ถ้ามันไม่ได้เป็นลักษณะนั้นก็ไปต่อได้สำคัญคือ call วิดีโอให้เห็นตัวจริงไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะ เอาล่ะ มาถึงสถานะไม่ชัดเจนเมื่อไหร่จะชัดเจนราศีตุลนะคะผู้อ่านว่าเขาจะกลับมาชัดนะ หลังจากที่หายไปนาน ถามว่าทำไมต้องใช้คำนี้ เพราะ อยู่ๆเขาก็หายไปเลยนะ ตัวคุณเองก็เครียดเหมือนกัน เพราะตอนแรกก็เหมือนว่าจะดีนะ เหมือนว่ามีเกณฑ์การวางแผนเดินทางมาด้วย แล้วอยู่ๆก็หายไปเลย เงียบไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนว่าจะคุยกันเรื่องอนาคตเยอะแยะเลย แล้วอยู่ๆก็หายไปอีกนะ ในเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่าเขาไปช้ำจากที่อื่นมา หรือเขาไปช้ำจากคนอื่นมา รู้สึกผิดมากๆต่อสิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะ เขาจะตัดสินใจติดต่อสื่อสารกลับมา แล้วก็อาจจะมีการเริ่มวางแผนเดินทางมาหาถ้าเขาอยู่ไกลกันกับคุณนะ หรืออาจจะเริ่มพูดคุยว่าโอเคขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ไหม แต่ทีนี้ energy หลักมันออกมาบอกว่าคุณอาจจะไม่เอาแล้วเพราะคุณเข็ด นะ เพราะ energy Three of Wands และ Four of Cups บอกว่าเขาแช่แข็งคุณไว้นานมาก มากจนคุณเสียโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ และการมาหนนี้เขาอาจจะมาช้าด้วยนะ เขาอาจจะมาในช่วงที่คุณเจอใครที่คุณถูกใจแล้วคุณมีความสุขไปแล้วอะ แล้วอยู่ๆเขาก็มา มันทำให้คุณต้องตัดสินใจคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่ง Energy Chariot ออกมาบอกอยู่แล้วคุณต้องเลือกแล้วล่ะ ระหว่างคนคนนี้ที่แช่แข็งคุณไว้นานกับคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหรือว่าเข้ามาแล้วด้วยนะคะ แล้วมันทำให้คุณจะต้องตัดสินใจ ตัดสินใจง่ายมากเพราะการกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคะ ใครก็ตามที่เห็นคุณสำคัญที่สุดในชีวิตของเขานั่นแหละคือคนที่ใช่นั่นเอง เอาละมาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ถึงเวลาง้อคุณอาจจะน้อยใจคู่ของคุณอยู่ก็ได้ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณมากนักก่อนหน้านี้ หรือว่าแผนการเดินทางมาหาพาไปเที่ยวอะเลื่อนงอนเลยนะคะ <laughs> งอนเลยนะคะ หรือเกือบจะงอนแล้ว มีเกณฑ์ว่าเดือนกันยายนนี้นะ ส่งข้อความมาหรือโทรมาหรือมาหาแบบเซอร์ไพรส์เลย เดินทางมาหาแบบ face to face เลย เดินทางมาง้อ ก็ไม่เชิงง้อหรอกเดินทางมานะคะ เพื่อทำให้คุณมีความสุข เดินทางมาเพื่อที่จะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกัน เดินทางมาเพื่อได้จะเติมเต็มสวีทหวานและอาจจะเดินทางมาเซอร์ไพรส์นะคะ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ลงอ่ะเรียกได้ว่าสวมแหวนลงนิ้วโดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็เป็นไปได้ ที่เขาหายหายไปเขาอาจจะไปทำงานอยู่เราไปซุ่มเตรียมเซอร์ไพรส์อยู่ก็ได้แต่คุณไม่รู้ไงแต่เดี๋ยวเดือนกันยายนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณได้คลายกังวลนะคะ energy ออกบอกว่ามันจบแล้วอะความกังวลไม่มีละความเครียด ความน้อยใจทุกอย่างกระจ่างแจ้งแล้วล่ะ คู่ของคุณเขาก็เตรียมจะเซอร์ไพรส์คุณนั่นเอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้อ่านว่าน่าจะสักสามเดือนได้แล้วมั้งที่ไม่ค่อยได้สวีทหวานทำแต่งานนู่นนี่นะคู่ของคุณนะหรือคุยกันน้อยมาก แต่ว่าเดือนกันยายนเนี่ยเอาคำมาบอกว่ากลับมาดีเหมือนเดิมละเข้าที่เข้าทางแล้วก็จะโรแมนติกกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์นะว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์มั่นหมายหรือเปล่านะคะเนี่ยเขาอาจจะเดินทางมาหาโดยที่ตัวคุณไม่รู้ก็เป็นไปได้นะคือไม่ได้ตั้งตัวนั่นเองนะเอาเป็นว่าถ้ามีความรักที่ดีอยู่ก็ให้รักษาไว้มีความสุขกับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่วันนี้จะกลายเป็นอนาคตที่ดีในวันพรุ่งนี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ